เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดาครับ วิ่งใช้งานได้ปกตินะครับ เจ้าของแค่จอดเอาไว้ไม่ค่อยได้ใช้เท่านั้นเองนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ ติดต่อผู้ขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่น บาทนะครับ ราคาผู้ขายบอกต่อรองกันได้ด้วยนะครับ เป็น Toyota Corolla ครับ ปี สองพัน สภาพสวยๆเลยนะครับ สีสันก็เงางาม มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นครับ เป็นเกียร์ธรรมดาเบาะผ้าครับ หน้าต่างไฟฟ้า ภายในสภาพสะอาดสะอ้านนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวครับ สภาพดีนะครับ ด้านหลังก็สะอาดเช่นกันนะครับ เบาะสะอาด เบาะสภาพดี หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาครับ สนใจก็นัดหมายกับผู้ขายก่อนออกเดินทางนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดดูรถก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ คันนี้สวยๆคุ้มๆครับ สี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ